สวัสดีพี่น้อง มาผู้ใดอยากพามาเบิ่งปลา พาแพรวามาซื้อปลาครับผม นี่ปลาโลด ปลาโลด ตัวขนาดพอดีครับผม อุ้ย งามๆ พี่น้อง ขนาดพอดี ทอดกินมันๆ เลยครับผม กินกับข้าวเหนียว มาซื้อปลา ผู้ใดสั่งเป็นแดดเดียวก็ได้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮาส่งทางรถแช่เย็นไปส่งให้ครับผม ปลาโลด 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 อู้ งามครับ ปลาดุกตัวส่ำนี้พอดีทอดพี่น้อง พอดีทอด อันนี้มันเริ่มแห้งแล้วครับผม ปลาดุก ปลาเส้น ปลาเส้น ปลานวลจันทร์ครับผม อุ้ย ทอดแซ่บครับ ปลาเส้น ปลานวลจันทร์ มีแต่เนื้อครับผม เอาแบบที่มีตรงท้องมันจั่งแซ่บครับผม ตาหน่อยมักทอดกินตรงท้องมัน ตรงท้องมันจั่งซี้แซ่บ ปลาเสียม ปลาเสียมตัวเล็กเนี่ย ตากเป็นแพเลยครับ ปลาเสียม ปลาเสียม พาพี่น้องมาเบิ่งปลางามๆ ครับผม ผู้ใดสนใจก็สามารถสั่งแพรวาได้ เอาปลาแดดเดียว ปลาแดดเดียวนี่ ถ้าพี่น้องอยากได้ปลาแดดเดียว สิส่งทางขนส่ง ทางขนส่งที่แช่เย็น แช่แข็งครับผม แช่แข็ง แช่เย็นไปครับ ของเฮาจั่งบ่ได้เสียหายเนาะ ประมาณ 1-2 วันนะครับ แต่จะบวกเพิ่มค่าส่งนิดหน่อยนะครับ จาก 60 บาท ราคาเริ่มต้นก็ ถ้าช่องเย็นก็จะแพงขึ้นมาหน่อยครับ สอบถามทางแพรวาได้ครับผม ปลาเส้น น่ากินมาก โอ้ แม่บ่ต้องเปิดก็ได้บ่ต้องเปิดก็ได้
กางมุ้ง กางมุ้งไว้
กางมุ้งไว้ นี่เป็นกางมุ้งไว้ โอ้นี่ปลารสปลารส
ปลารด มันต้องกางมุ้งไว้เด้พี่น้องบ่กางบ่ได้เด้
นี่ปลารสอันนี้ปลาอหย่างก็แม่
อันนี้ปลาเสี่ยมน้อย
เสียบหน่อย ปลาสลิด
ตัวน้อยนี่ล่ะ
ปลาสลิดมีตัวใหญ่พี่น้อง ปลาสลิด ผู้ใดอยากได้ปลาสลิด สั่งได้ครับผม
เป็นหยังเจ้าคือว่าสิขายแดดเดียวหน้านี้แดดเดียว
ปลารส ปลาคอ ปลาคอ
สิได้
อันนี้ปลาดุก
เป็นบ่แต่เอามื้ออื่น
อันนี้ปลา
อ้วนมันก็สิส่ง ไม่ใช่อันนี้
เจ้าสิเอาบ่หั่น
เอา
เป็นยี่บวชก็สิบ่เอาแม่นบ่มันเป็นตัวใหญ่บ่อยากได้ตัวใหญ่แม่นบ่
เออลูกค้าข่อยบ่ค่อยอยากได้
พัดโหมาจังซี่แหล้ว
แบบตัวใหญ่มากเลย
ตัวน้อย